เราก็มาปฏิบัติมาเจอพ่อท่าน ก็ดูแล้วก็เออเราก็อยู่ๆไปมันรักพ่อท่านมากว่างั้นนะ ก็เราไม่มีที่พึ่งแล้วก็ต้องมาพึ่งพ่อท่าน แต่แล้วเราก็ปฏิบัติเรื่อยๆไปอะเนาะ ก็ จำได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ มานะเอา คือเรามาที่มานะที่สุด คือที่ไหนอย่างเราไม่รู้เราก็ถามเขามั่งอะไรแต่อะไรมั่งเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้ธรรมะสองอะไรเป็นยังไงมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ตอนนี้พอถามโอ้เราก็พอรู้แล้วนะเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆก็ รู้สึกว่า ต้องไปฟังธรรมทุกวัน กลับจากทำงานขายของนี่ ห้าโมงต้องไป หลับมั่งตื่นมั่งต้องไปทุกวัน คือเราก็เออพ่อท่าน ว่าสอนธรรมะอันนี้เราต้องประจำนะอะไรแต่อะไรอ่ะลดละกิเลสลดได้ไงลดให้ได้อะไรแต่อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอ้ยพยายามลดแต่ก็ยังไม่ได้ มันมีตามันเห็น ตามันเห็นปากคอยจะพูดไงเอ้ยไม่ว่าเขาดีฝ่า เออไม่ว่าเขา มันเราก็เฉยๆ ก็ดึงตัวเรามาหาเราแบบว่าไม่ว่าเขาหรอกแบบว่าเราก็มาดูตัวของเราเออเราก็ ไม่คิดอะไร เราก็ยังไม่ดีพอไง แต่ฟังธรรมจำไม่ได้ยิ่งอายุเยอะจำไม่ได้ทำก็ทำงานได้ทำทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเลยนะงานเรื่องงานทำทุกอย่าง ทำเพื่อว่าเราว่าเออให้มันได้ในเกิดมาในชาตินี้เราต้อง ทำให้มันสำเร็จ แต่ไม่รู้จะสำเร็จไม่สำเร็จยังไม่รู้เลยจะ อรหันต์หรือไม่อรหันต์เราก็ไม่รู้ร่างกายเรานะมันไปแค่ไหนก็ไม่รู้ก็ทำไปเรื่อยๆพอหยุดพักหายเหนื่อยก็ไปทำก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วมาอาศัยพ่อท่านเนี่ยเราต้องเผื่อคนอื่น เราไม่ทำได้ตัวเรามั่งให้ให้คนอื่นมั่ง ก็ช่วยเหลือเขาไป ชอบช่วยเหลือคน ตั้งแต่เป็นสาวแล้ว ขายของก็ขายไม่แพงเอาถูกๆขายดีกว่าเพื่อนไม่ว่าอะไร <laughs> ให้มั่งเออเอาไปเลยเอาไปเลย แล้วลูกค้าก็ชอบเออเราก็ทำไป ของแบบว่าให้พ่อท่านมั่งเราก็เอาของเรามั่ง ทำไว้เก็บไว้ไง สะสมไว้ มันมาอายุเยอะเราก็เลย จำความไม่ค่อยได้ไงแบบว่าเราแก่แล้วไงมาเจอพ่อท่าน